เบื่อจริงๆเลยโรงเรียนนี้ รีบหนีเถอะ โดดเรียนสุดอันตราย ไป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  นี่มันคืออะไรกันเนี่ยฮะอุ้ย เฮ้ยที่นี่โหดเหี้ยมมากเลยทุกคน เอ็งชวนฉันโดดเรียนแต่ฉันไม่อยากโดด แต่ก็ช่างมัน เพราะที่นี่คือโรงเรียนสุดอันตรายต้องรีบหนีอย่างรวดเร็วเพื่อ เย่ โว้นี่มันหน้าห้องเรียนเรานี่นะทำไมมันมีอะไรแบบนี้เนี่ย What ไปไปไป ไปเราไม่อยากโดดเรียนแต่เราต้องโดดแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้เกรดดีก็ตาม ไปกัน เขาบอกว่าตรงเนี้ยข้างล่างนี่มันลึกมากเป็นน้ำพิษนะ เราต้องเหยียบดินสอพวกเนี้ย อุ๊ย หายแหละ จืด อะเชียรี เอ้ยเหยียบนางนก ว้าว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 แปรงทาสี ไปทางนี้ต่อ มีทางปิดด้วยไปกัน เราต้องหาเราเข้าไปในตู้เย็นกันนะครับเขาบอก หลังจากที่เข้ามา มีคนติดอยู่ในตู้เย็นแบบเรามากมายเลยครับโอ้โห ว้าวว้าวว้าว เพื่อนเพื่อนค่อยไปนะ เพราะที่นี่มันคือโรงเรียนสุดอันตรายนายทำไมมีอะไรไม่ อะไรเนี่ย ค่อยๆไป มันกระโดดข้ามได้แน่นอน จือปื้อปื้อ ตรงนี้ต้องอะไรเนี่ย เขาไม่ได้ให้เหยียบทางนี้เพื่อนเลย จะตาย เพื่อนใช้สเต็ปนะครับ มา เฮ้ มีคนคิดแบบผมบ่อยมาก คือมันกระโดด ได้เอ้ยเอ้ยไม้ เพื่อนอย่าเล่นอะไรพี่เลน อย่าเล่นตามฉันนะเอ้ย คือผมขี้เกียจเดินอะเข้าใจบ้างนะครับ ว่าคนขี้เกียจเดิน <laughs> จะใช้สเต็ปนี้ เฮ้ย ถึงปะเนี่ย เอ้ย What did you do? เออ นี่ว่าไข่เน่านี่นา โอ้โห หน้าตาอัปลักษณ์มาก นะเก็บไข่แดงนะครับโม ไข่แตกด้วยบัง แล้วก็มีแครกเกอร์โครกอยู่ข้างล่างด้วย โอเค เฮ้ย ฮะ เพื่อน เพื่อน รีบไปเร็ว รีบไป ก่อนที่เรานั้น ตู้เย็นมันจะปิดเร็ว เร็ว รีบไป รีบไป เออ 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 รีบไปเร็ว รีบไป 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 อ่ะ เออ โอเค ออกมาได้แล้ว รีบหนี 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 ตรงนี้เราต้องคูณลบ คูณหาร 4 เท่ากับ 71 เฮ้ย คูณหาร 4 71 เออ เฮ้ยเป็ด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 แอปเปิลแอปเปิลแน่นอน แอปเปิลเป็ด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  เป็ด แอปเปิล ไว้ ไปไปไปเออผ่านแล้ว เนี่ยอะไรเนี่ย
สวยมากๆเลยอะโฟกัสว่านะเดี๋ยวเราไปเล่นมาตัวรอดกันเลยดีกว่า
อันนี้นะโฟกัสผมไว้ก่อนเลยว่าเราอยู่อย่างเงี้ยไม่ร้อนแน่เพราะว่าเรามีแอร์ด้วย
อัดชืบนี่มัน
ก็ไม่เบื่อ
ลาวานี่นาโอเค ลัด ลัดนะครับ
การดูได้ทั้งวันเลยอ่ะ
เออ ลัด ลัด เอิร์ธ เอิร์ธ เปิร์ก เปิร์ก
ที่ยังไม่ได้กดติดตาม
ขึ้นไปกัน เออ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  อ๋อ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 ไปกัน เออเออ
แม่แบบนี้หนูแย้ม
ว้าว เออ เออ เอะ เออ เอ้ยมันชอบบันเหล็กตอนที่ผมกระโดดอะทุกคนเข้าใจไหม มันแหลกอะ อืม เออ อืม นี่มันโรงเรียนอะไรกันเนี่ยทำไมมันดูแบบเหมือน อุปสรรคเยอะเหลือเกิน มา หาตู้เซฟสีแตกต่างเหรอ โอ้ก็สีนี้ไง อะไร เข้ามา โอเคเราต้องเหยียบหมาฝรั่งที่เขาเคี้ยว มีหน้ามาเก็บด้วยสุดยอด แล้วก็โดนัทโอ้ยเพื่อนไม่แบ่งโดนัทเราเลย แล้วไม้บรรทัดของครูบอดี ไปปึ๊ด เออ ให้มันเหยียบได้ไหมตรงนี้ได้ไหมเนี่ย มัน หลอดแน่ หลอดเออ เอ้ย ปืดเจื้อ เราโทรหาตำรวจเลยสวัสดีครับคุณตำรวจช่วยเราด้วยเราติดอยู่ใน ตำรวจไม่ตอบกลับเลยอ่ะสงสัยตำรวจโดนคุณครู เฮียนหุ่นยนต์พวกนั้นฆ่าไปหมดแล้วโห เสียดายเฮ้ย วันหลังที่ฉันล้างแค้นแกได้นะไอ้ครูหุ่นยนต์ตัวนั้น เฮ้ย โอเค เออ นี่มันอะไรเนี่ยขนมอะไรใครรู้จักบ้างผมไม่เคยกิน เทสโต้แน่นอน จืบ จืบจืบ จืบ นี่มันอะไรเนี่ย ว้าว เพื่อนเราต้องไปห้องอาคมห้องวิทยาศาสตร์ด้วยนะ มา นี่มันห้องวิทยาศาสตร์อะไรกันแน่เลยอะฮะ ชื่อ ชื่อ อาชา อาเชล อาเจ้า อาชู เออ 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 อ่ะ เออ อุ้ยอุ้ยเร็วๆ save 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 ว่ะ เออ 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 อ่ะ โอ้ยค่อยๆไปนะครับ เพราะเสาพวกนี้นั้นเป็นเสาของคุณครูว้ายว้ายว้าย ทะลุมิติมาตรงนี้อ่ะ ขอบคุณมากจะอาบน้ำ ทำไม่ถึง ไว้ไว้ไว้ เออ ไป ตรงนี้ มันคือเลเซอร์ อันนี้โรงเรียนนี้คือกะอ้าวอ้าว เจือ เจือ เจือจะผ่านอยู่แล้ว เจือไปแล้วไปเปิดประตูป้า เย่เราออกมาได้แล้วเราต้องสปอนรถต่อ อ่ะรถนี้รถกระบะ มาฉันจะขับ อาจีฉันขับฉันนะว้าวว้าว ไม่รถกระบะของคุณชาย ไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วครับทุกคน ที่นี่เนี่ยมัน อันตรายมากนี่คือบ้านของผมเองนะ เออ
จะไปตรงไหนดีอะ
มา ปุ้ม เออ เอ้ยไม่ไหวว้าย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  มา สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ